Thailand Moral Award สองพันยี่สิบสาม นี่เป็นครั้งที่ สี่ ที่ศูนย์คุณธรรมจัดขึ้นมา และเป็นหัวใจสำคัญที่เราเลือกเอาสื่อ เก้าประเภท รวมไปจนถึงบุคคลแล้วก็ชุมชนและองค์กร หลักคิดอันหนึ่งก็คือให้คนดีมีพื้นที่ยืนความดีมีพื้นที่ในสังคม ในระดับของบุคคลเนี่ยปีนี้มีความพิเศษ ก็คือผู้นำการเปลี่ยนแปลง เช่นอาจจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะตนเองเท่านั้น แต่สามารถสร้างแรงบันดาลใจการเปลี่ยนแปลงทั้งองค์กรของเราเองได้ หรือในพื้นที่ของชุมชนเราเองได้ ในขณะเดียวกันเองในระดับของชุมชนและองค์กรเนี่ยมีสองประเภทคือชุมชนแล้วก็องค์กร องค์กรนี่รวมไปจนถึงองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมทำดีไม่ต้องเดี่ยว และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือท่านเริ่มวันนี้ และท่านทำต่อเนื่องกันไปอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้รับรางวัล ได้รับการชื่นชม ในขณะเดียวกันเอง ถ้าท่านพบเห็นความดี ท่านสามารถส่งมาได้ที่ศูนย์คุณธรรมครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ คุณธรรมคุณทำได้ วันนี้พบกับดิฉัน จินดาลัทธิพโรจน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ซึ่งรายการนี้เป็นความร่วมมือของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน และสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะ ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอการทำความดี การส่งเสริมคุณธรรมในสังคมไทยของเราในทุกภาคส่วนนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะถือเป็นโอกาสพิเศษและโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่ท่านผู้ชมทุกท่านจะได้มารู้จักกับรางวัล Thailand Moral Award สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับทราบรายละเอียดของรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ เราไปรับชมภาพบรรยากาศของรางวัล Thailand Moral Award ในปีที่แล้วกันก่อนค่ะ
ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ได้เล็งเห็นคุณค่าความดีที่ปรากฏในสถานการณ์ต่างๆของสังคม จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมและขยายผลสื่อ บุคคลและองค์กรต้นแบบด้านคุณธรรม เพื่อยกย่องความดีทุกรูปแบบ โดยการค้นหาและยกย่องบุคคล ชุมชน องค์กร รวมถึงองค์กรด้านสื่อมวลชน ที่มีผลงานยึดหลักคุณธรรมและความดี ยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีงามด้านพฤติกรรม เพื่อรับโล่ประกาศเกียรติคุณ เข็มเกียรติยศ และเกียรติบัตรเชิดชู โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวรางวัล Moral Award สอง พันยี่สิบสอง และเปิดรับสมัครผลงานโดยมีผู้สนใจสมัครเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งรางวัล Moral Award นี้ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขา ร่วมเป็นคณะทำงานในการพิจารณาคัดเลือก ทั้งองค์กรภาครัฐ ภาคธุรกิจเอกชน ภาคประชาสังคม ทั้งในพื้นที่ส่วนกลางและท้องถิ่น รวมถึงสื่อมวลชนให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล ประธานกรรมการศูนย์คุณธรรม เป็นผู้มอบรางวัล รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดวทรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม และผู้ทรงคุณวุฒิศูนย์คุณธรรม ร่วมพิธีมอบรางวัล เพื่อประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญและกำลังใจ และรณรงค์ขยายผลความดีที่ควรค่าแก่การยกย่อง ให้เป็นแนวทางต่อการนำไปปรับใช้ต่อไป รางวัล Moral Award มีประเภทรางวัลคุณธรรมทั้งหมด สาม ประเภทคือ ประเภทบุคคล ประเภทชุมชนและองค์กร และประเภทสื่อ เก้า สาขา โดยในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ มีเกณฑ์การคัดเลือกและรางวัลที่ผ่านการคัดเลือกดังนี้ หนึ่ง ประเภทบุคคล คุณสมบัติสำหรับการเฟ้นหาเสนอคัดเลือกคุณธรรมอวอร์ดประเภทบุคคล จะต้องเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมตามหลักคุณธรรมสำคัญของชาติ ห้า ประการอย่างชัดเจน นั่นคือ พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู หรือคุณธรรมอื่นๆ ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชนและสังคม โดยมีผู้ผ่านการพิจารณาคัดเลือกรวมทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบเจ็ด รางวัล สอง ประเภทชุมชนและองค์กร คัดเลือกและพิจารณาจากชุมชน องค์กรที่โดดเด่น ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนในชุมชนและองค์กร และมีบทบาทในการสร้างเครือข่ายความดีต่อสังคม มีการส่งเสริม สนับสนุนความดีทั้งภายในและภายนอกองค์กร โดยมีชุมชนและองค์กรผ่านการพิจารณาคัดเลือกรวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบเก้า รางวัล สาม คุณธรรมอวอร์ดประเภทสื่อ ซึ่งแยกเป็น เก้า สาขา ได้แก่ สาขาละคร สาขาภาพยนตร์ สาขาวิดีโอสั้นที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย สาขาโฆษณา สาขาบทเพลง สาขารายการวิทยุ สาขารายการโทรทัศน์ สาขาสิ่งพิมพ์ สาขาดิจิทัล ประเภทสื่อทุกสาขา พิจารณาคัดเลือกจากสื่อที่มีเนื้อหาสร้างสรรค์คุณธรรม สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมให้ผู้รับมีพฤติกรรมด้านคุณธรรม พอเพียง วินัยรับผิดชอบ สุจริต จิตอาสา กตัญญู พร้อมทั้งเสริมสร้างค่านิยมด้านคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม อันเป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่สังคม โดยมีสื่อผ่านการพิจารณาคัดเลือกรวมทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบสาม รางวัล รางวัล Moral Award จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกคนทุกภาคส่วนในสังคมให้ความสำคัญตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันด้วยการสร้างสรรค์สังคมคุณธรรมโดยศูนย์คุณธรรมจะจัดทำ Hall of Fame ถอดองค์ความรู้เพื่อขยายผลความดีต่อไป เพราะคนดีมีพื้นที่ยืนความดีมีพื้นที่ในสังคม
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับภาพบรรยากาศของปีที่ผ่านมาค่ะ จะเห็นได้ว่ามีผู้รับรางวัลกันมากมายเลยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมรายละเอียดนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดว ทรีปาตีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมค่ะ ซึ่งในวันนี้ท่านจะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับรางวัลอันทรงเกียรติของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีน้องหญิงและสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ ขออยากจะทราบถึงรายละเอียดและที่มาของรางวัล Thailand Moral Award สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ค่ะ คุณหมอค่ะ
คือต้องเท้าความนิดหนึ่งก็คือว่าตัว Thailand Moral Award เนี่ย ปีแรกที่เราจัดเนี่ยจะเป็นประเภทของสื่อ เป็นหลักเลยคือเก้าประเภทแล้วก็เรา ส่วนหนึ่งก็คือมาตามพันธกิจของศูนย์คุณธรรมเองด้วยก็คือว่าศูนย์คุณธรรมเราจะต้องการทำหน้าที่ให้คนดีมีพื้นที่ยืนความดีมีพื้นที่ในสังคม ก็มีแนวคิดกันขึ้นมาความจริงดั้งเดิมก่อนหน้าที่จะมาเป็นครั้งที่สี่ใน Thailand Moral Award สองพันยี่สิบสามเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือว่าเป็นครั้งที่สี่แล้วใช่ไหมคะอืม
ครั้งที่สี่แต่มีการจัดการกันมาก่อนแม้กระทั่งก่อนก่อนครั้งที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ในอดีตก่อนหน้านั้นเนี่ยศูนย์คุณธรรมก็จะอาศัยเวทีของสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติในการที่จะยกย่องคนดี
ค่ะ
แต่ครั้งแรกที่เรามีการจัดของ Moral Award นั้นเนี่ยปีแรกเลยเนี่ยเป็นประเภทของสื่อเก้าประเภท
อืม
แล้วในปีที่สอง สามก็ดำเนินการโดยที่เพิ่มเรื่องของบุคคลแล้วก็องค์กรเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มาในปีก่อนหน้าสองพันยี่สิบสามก็คือสองพันยี่สิบสองนั้นนะก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นมีคณะทำงานมีคณะกรรมการมีผู้คนที่ส่ง งานต่างๆเข้ามาประกวดมากขึ้น
ค่ะ
สำหรับ Thailand Moral Award ในสองพันยี่สิบสามซึ่งเป็นครั้งที่สี่นั้นก็จะครบและครบเครื่องเลยคือมีทั้งเรื่องของสื่อเก้าประเภทยังคงอยู่แล้วก็ในขณะเดียวกันบุคคล
อืมค่ะ
แล้วก็องค์กร แต่มันมีชุมชนและองค์กร
ค่ะ
แต่ในแต่ละประเภทนี่มีความเข้มข้นแตกต่างจากปีที่แล้วเพิ่มขึ้น
อืมดูน่าสนใจมากเลยค่ะ
อลองยกตัวอย่างนะเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นบุคคล เราก็เรียนรู้คณะทำงานเองก็พัฒนางานอันนี้ขึ้นมาโดยที่มองว่า เวลาที่เราพูดถึงบุคคลเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นทุกกลุ่มอายุทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เพียงแค่ผู้สูงวัยหรือว่าเป็นเพียงแค่ผู้ใหญ่นะแม้กระทั่งเด็กเยาวชนที่เขากำลังทำความดีจนเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติกรรมที่ควรค่าแก่การชื่นชมยกย่อง
อืม
ก็สามารถเข้าสู่กระบวนการของ Thailand Moral Award ได้
ก็คือปีนี้เราก็ส่งเสริมในเรื่องของเด็กและเยาวชนไปด้วยนะคะ
ใช่ฮะแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งเราก็เสริมขึ้นมาเป็นสอง สองประเด็นใหญ่ๆก็คือว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นผู้นำ นอกจากจะเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองแล้วเขาก็อาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในองค์กรเขาได้ด้วย
ค่ะ
ก็จะมีผู้นำการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะบุคคลเนี่ยจะมีสองประเภทย่อย
อ๋อมีย่อย
ลงไปอีกในปีนี้ ก็คือประเภทที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวเองเห็นชัดเลยว่าพฤติกรรมอะไร แล้วก็สามารถเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในสังคมที่เขาอาศัยอยู่ได้ด้วยหรือทำงานอยู่ด้วยได้ หรืออีกประเภทหนึ่งคือสร้างแรงบันดาลใจก็คือกลายเป็นว่าการกระทำของเขาเนี่ยสร้างแรงกระเพื่อมไปได้ด้วยเพราะปีนี้จะแตกต่างกับปีที่แล้วที่มีประเด็นย่อยเข้ามาด้วย ในขณะเดียวกันเองในเรื่องของชุมชนองค์กรนั้นเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งคือปีที่แล้วก็เข้มอยู่แล้วนะแต่ปีนี้มีประเด็นเพิ่มขึ้นมาหนึ่งก็คือเรื่องของ
ค่ะ
moral credit คือแต่เดิมเนี่ยเรื่องของ moral credit เนี่ยมันแล้วแต่เราไม่ได้คิดอะไรยกตัวอย่างนะเช่นโรงเรียนบางอันนี้เป็นองค์กร
ค่ะ
องค์กรระดับโรงเรียนโรงเรียนส่งเข้ามาประกวดปีที่แล้วแล้วเราก็เล็งเห็นแล้วแหละว่าเออเขาไม่ได้ทำแค่นั้นนะเขาสามารถทำไปจนถึงเกิดธนาคารรีไซเคิลธนาคารขยะ
อืม ค่ะ
การจัดการสิ่งแวดล้อมเด็กมีจิตอาสาน้ำใจแบ่งปันในการคัดแยกขยะล้างถาดของเขาแต่เขาสามารถทำเครดิตทางสังคมในโรงเรียนได้ด้วย ก็คือเช่นถ้าสมมติโรงเรียนเนี่ยเด็กๆเขาเอามาฝาก
ค่ะ
ขวดน้ำที่เป็นพลาสติก
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นขวดรีไซเคิลเนี่ย มันจะขึ้น คิว อาร์ code เลย
อืม ค่ะ ทันสมัยมากเลยนะคะ
มัน ใช่ขึ้น คิว อาร์ code เป็นแบบทันสมัยแบบสไตล์เด็กๆเลยแล้วก็ทำเป็นธนาคารรีไซเคิล
ค่ะ ค่ะ
แล้ว คิว อาร์ code นี้จะสะท้อนกลับมาว่าขวดเนี้ยที่เอามาเนี่ย
ค่ะ
เท่ากับกี่บาทกี่สตางค์
อืม
ก็เท่ากับสะสมเงินไปด้วย แล้วเด็กๆเขายังออกแบบกันอีกว่าการเปอร์เซ็นต์จากจำนวนนี้ไปทำ ซี เอส อาร์ เปิดรั้วโรงเรียนรู้จักกับชุมชนล้อมรอบ
อื
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นตัวอย่างหนึ่งของ
ม
moral credit ขึ้นมา ศูนย์คุณธรรมเองก็เล็งเห็นประโยชน์ตรงนี้ร่วมกับคณะทำงานว่าถ้าเช่นนั้นปีนี้ในชุดของชุมชนและองค์กรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเอาเรื่องของ moral credit เนี่ยเป็นตัวให้คนดีมีพื้นที่ยืนความดีมีพื้นที่ในสังคมเพราะ Thailand Moral Award ใน สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ที่ใช้คำว่า สองพันยี่สิบสาม น้องหญิงสังเกตไหมทำไมมันเป็นของปีที่แล้ว
นั่นน่ะสิคะ ก็ยังสังเกตอยู่เพราะว่าปีนี้ สองศูนย์สองสี่
ใช่
รบกวนคุณหมออธิบายให้พวกเราได้ฟังกันนิดนึงค่ะ
คือ คือที่เราเอาของสองพันยี่สิบสามเนี่ยความหมายก็คือว่าผลงานของปีที่ผ่านมาตลอดทั้งปี
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะทุกท่านเนี่ยไม่ต้องหยุดทำความดีนะทำความดีได้ต่อเนื่องเพราะสองพันยี่สิบสี่ก็จะมีแต่จะไปเป็นปีหน้าแต่เรารวบรวมของสองพันยี่สิบสามตลอดปี
ค่ะ ค่ะ อื
แล้วสามารถเอามานำเสนอใน Thailand Moral Award ของ สองพันยี่สิบสาม ได้
อืมซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะ แล้วก็สังเกตว่าในสังคมไทยของเราอะค่ะ มีเรื่องของ Social Credit กันนะคะ อยู่จำนวนมากเหมือนกัน แต่ว่าบางท่านก็อาจจะยังไม่ไม่แน่ใจว่าที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยเป็น moral credit หรือเปล่านะคะ
ครับ
ก็ขอรบกวนสอบถามคุณหมอค่ะว่ารางวัลแต่ละประเภทที่จะได้รับเนี่ยค่ะ ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลนี้ค่ะ เขาจะได้รับอะไรบ้างคะ
เวลาที่ส่งเข้ามาแล้วก็จะมีคณะทำงาน
ค่ะ
แต่ละประเภทอย่างเช่นถ้าเป็นประเภทของสื่อ ก็จะมีเก้าประเภท ขออนุญาตลงลึกนิดหนึ่งเช่นมีประเภทละคร
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยในสองพันยี่สิบสามเนี่ยก็มีละครที่เข้าตา
อืม
ผมเชื่อว่าผู้ชมทุกท่านเองคงมีอะไรที่อยู่ในใจแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะ
ค่ะ
ก็มีอยู่ที่เป็นละครที่เข้าตา ก็เสนอชื่อเข้ามาได้หรือแม้กระทั่งถ้าผู้ชมผู้ฟังเองเนี่ยสนใจว่าละครในปีที่ผ่านมานี้มีอันไหนที่สะท้อนประเด็นของคุณธรรมคุณธรรมเป็นเรื่องของพฤติกรรม
ค่ะ
ก็สามารถสะท้อนเข้ามาและส่งข้อมูลเข้ามาตามเว็บไซต์ก็จะมีคณะทำงาน backup หมายถึงว่าคณะทำงานในชุดนี้ที่จะคอยลงไปรายละเอียดและอาจจะติดต่อกับผู้กำกับหรือติดต่อเพราะนั้นก็มีประเภทละครเพลงภาพยนตร์
ค่ะ
วิทยุ ทีวี หนังสือสิ่งพิมพ์นะประเภทสิ่งสิ่งพิมพ์บทเพลงนะแล้วก็รวมไปจนถึงโฆษณาแล้วก็สื่อโซเชียลมีเดีย
เขียนพิมพ์ ค่ะ อืม ค่ะ อื
อย่างเช่นอาจจะเป็น TikTok หรืออะไรทั้งหลายที่มันเป็นคลิปสั้นๆอะไรทั้งหลายแล้วกระแทกใจมาก
ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเอ่อสื่อแล้วก็รวมไปจนถึงสื่อดิจิทัลด้วยอันนี้คือเก้าประเภททั้งหมดที่สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ มอรัล อวอร์ด นอกจากอันนี้คือประเภทสื่อเก้าประเภท
ค่ะ
ซึ่งถามว่ารางวัลที่ได้รับคืออะไร
ค่ะ
คือด้วยสื่อเนี่ยมีการลงทุนก็เราก็เลยมีเงินรางวัลนิดหน่อยให้ไว้ด้วยก็คือว่าแต่ละประเภทประเภทละสามรางวัลคือรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สาม
อื ม ค่ะ
ถ้าไม่ได้เข้าวินในลักษณะของหนึ่ง สอง สามก็มีชมเชย
อืมค่ะ
ซึ่งก็เป็นเกียรติบัตรในการชมเชยไปด้วยแต่สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในระดับหนึ่ง สอง สามในแต่ละประเภทเก้าประเภท ก็คูณสามไปก็คือยี่สิบเจ็ดรางวัลนั้นน่ะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งทุกรางวัลหนึ่ง สอง สามนี่จะมีโล่
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็จะมีเงินรางวัลติดนิดหน่อยอาจจะไม่ได้เยอะ
ติดปลายนวมให้ <chuckles> ไปเป็นกำลังใจ
อาจจะไม่ได้เยอะมากมายก็ก็เป็นพลังใจให้ก็คือรางวัลที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทสำหรับแต่ละประเภท
อื ม ค่ะ
รางวัลที่สองก็คือ ห้าพัน บาทรางวัลที่สามก็คือ สามพัน บาท
ค่ะ
รวมๆแล้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าบาท
ค่ะ
ที่มีเงินรางวัลในส่วนนี้อยู่ด้วยก็คือประเภทของสื่อเนื่องจากมันมีกระบวนการในการลงทุนอะไรต่างๆเราก็อยากจะมอบพลังใจให้ด้วย
ค่ะ
สำหรับประเภทของบุคคลเนี่ยที่แยกย่อยออกไปในสองประเด็นย่อยนั้นน่ะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะอยู่ในอายุวัยไหนก็ได้ แล้วก็เพศ รวมไปจนถึงอาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้นะ
อืมค่ะ
ชาวต่างประเทศที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรประเทศไทยแต่ทำความดี
ค่ะ
จนเป็นที่ประจักษ์ในสังคมก็ถือว่าอยู่ในประเภทนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เวลาส่งรายละเอียดเข้ามาเนี่ยคณะทำงานเขาก็จะแยกไปให้เองว่าเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจก็ได้ทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้ามาส่งส่งมาได้ซึ่งอันนี้ก็จะมีเข็มเกียรติยศ
อืมค่ะ
แล้วก็รวมทั้งประกาศเกียรติคุณให้ด้วย
ค่ะ
สำหรับอีกประเภทหนึ่งก็คือชุมชนและองค์กร
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ รวมกันแล้วเนี่ยอย่างละห้าสิบ ห้าสิบ
ค่ะ
ชุมชนและองค์กรห้าสิบแล้วก็บุคคลอีกห้าสิบก็รวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยรางวัลในขณะที่สื่อก็ยี่สิบเจ็ดรางวัล
ค่ะ
งานนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรางวัลที่เรียกว่าได้ทั้งโล่ได้ทั้งประกาศเกียรติคุณในบุคคลนั้นคือได้ประกาศเกียรติคุณกับเข็มเกียรติยศแต่ในชุมชนและองค์กรก็จะมีโล่ ที่มอบให้
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็น ชุมชนและองค์กร
ค่ะ
ที่มีเขาเรียกว่าเหมาะสมในการที่จะรับ Thailand Moral Award ใน สองพันยี่สิบสาม ครับ
ซึ่งรางวัล Thailand Moral Award นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีรางวัลมากมายนะคะ ให้กับท่านผู้ที่ส่งเสริมความดี รวมถึงผู้ที่ขับเคลื่อนคุณธรรมในสังคมนะคะ ก็อยากจะให้คุณหมอนะคะ ฝากผู้ที่สนใจอยากจะส่งผลงานเข้ามาค่ะ ว่าจะมีแรงบันดาลใจที่จะส่งเข้ามาอย่างไรบ้างค่ะ
Thailand Moral Award เนี่ยก็เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับที่เราอยากที่ทางศูนย์คุณธรรมเองเนี่ยอยากจะรังสรรค์มอบเป็นพื้นที่ในการที่จะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถประชาชนทุกคนก็สามารถส่งได้นะฮะ นอกเหนือจากภาคีเครือข่ายก็สามารถส่งผ่าน พี่น้องประชาชนทุกคนที่สนใจอยู่เห็นอยู่ว่าผลงานอันเนี้ยละครปีที่แล้วเรื่องนี้ดีมากเลยแม้มีข้อมูลรายละเอียดไม่พอก็ไม่เป็นไรส่งเข้ามาก่อนเพราะอย่างน้อยที่สุดถ้ามีชื่อรายการอะไรทั้งหลายในคณะทำงานก็อาจจะทำกันบ้านในการเพิ่มแล้วก็ให้ให้ติดต่อกันกับทาง ผู้กำกับหรือกรณีที่มีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการที่นำเข้าสู่การพิจารณาของ Thailand Moral Award ใน สองพันยี่สิบสาม ถ้าเป็นระดับบุคคลถ้าเป็นระดับชุมชนองค์กรก็สามารถที่จะสมัครยื่นเข้ามาได้โดยที่ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์มอรัลอวอร์ด ดอท คอม นะฮะ ชื่อติดกันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะท่านสามารถพิมพ์เข้าไปได้ท่านก็จะรู้แล้วหรือถ้าคิดไม่ออกจริงๆก็พิมพ์คำว่าศูนย์คุณธรรมแล้วเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือจะเป็น Facebook ของศูนย์คุณธรรมเองก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นช่องทางที่สามารถหารายละเอียดในการที่จะยื่นใบสมัครต่างๆเหล่านี้เข้ามาใน Thailand Moral Award สองพันยี่สิบสาม ได้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอนะคะ ก็ ฝากนิดนึงนะคะสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้นะคะ ทางศูนย์คุณธรรมนะคะ จะเปิดให้ทุกท่านได้ส่งผลงานเข้ามานะคะ ภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ สิบสี่ มิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็อย่างเช่นที่คุณหมอได้บอกกับพวกเราไว้นะคะ ก็คือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์มอรัลอวอร์ด ดอท คอม นะคะ หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาที่ศูนย์คุณธรรมได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับช่องทางในการส่งผลงานนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ส่งผลงานทางไปรษณีย์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงช่องทางต่างๆของศูนย์คุณธรรมทางด้านโซเชียลมีเดียนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้รายละเอียดในรางวัลอันทรงเกียรติแห่งนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานรวมถึงคุณหมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ขอเชิญชวนทุกท่าน ส่งผลงานสื่อสร้างสรรค์ด้านคุณธรรม และเสนอชื่อบุคคล ชุมชน และองค์กรเพื่อรับรางวัล Thailand Moral Awards สองพันยี่สิบสาม แบ่งออกเป็น รางวัลประเภทสื่อ เก้า สาขา ได้แก่ สาขาละคร ภาพยนตร์ โฆษณา รายการโทรทัศน์ บทเพลง รายการวิทยุ สิ่งพิมพ์ สื่อดิจิทัล และคลิปวิดีโอสั้น รางวัลประเภทบุคคล ได้แก่ ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง และผู้สร้างแรงบันดาลใจ รางวัลประเภทชุมชน หรือองค์กรที่มีการส่งเสริมระบบเครดิตทางสังคม Social Credit หรือมีระบบส่งเสริมความดีที่องค์กร ชุมชนนั้นๆ ได้กำหนดขึ้น เพื่อมารองรับการทำความดี Moral Credit ร่วมส่งผลงานชิงโล่รางวัล เข็มประกาศเกียรติคุณ และประกาศนียบัตร ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์มอรัลอวอร์ด ดอท คอม ทางไปรษณีย์หรือส่งด้วยตนเองมายังศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook ศูนย์คุณธรรม Moral Center Thailand ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์มอรัลอวอร์ด ดอท คอม โทร ศูนย์สอง หกสี่สี่ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง หนึ่งแปดสี่ สองเจ็ดสองแปด ถึงสามสอง Thailand Moral Awards สองพันยี่สิบสาม